พวกเราหนีเร็วนี่นายโอ้ฉันนั่งพักดีกว่านอนดีกว่า เออพวกเราวิ่งก่อนนายไม่ควรไปทางนั้น วิ่งหนีมัน เร็วเร็วเร็ว ฉันจะทำลายทุกอย่าง อ๋อ ฉันจะถือไม้ดูดซ่วมไปปักมัน เออแกคิดว่าแกจะสามารถทำเพื่อนฉันได้เหรอได้ อ่าอ่า ฉันจะเผาทุกอย่างว่ะใช่ใช่พวกเราจัดการมันทุกอย่าง เอ๊ะ แก บังอาจ ทำลายฐานทัพของฉัน แกต้องตาย ตายให้หมด ว่ะ เหวี่ยงชุ ตายซะ แกไม่ควรจะมาอยู่ในโลกนี้ เอ๊ะ นี่มดกัดเหรอ ตายซะ อะไรอีกเนี่ย มานี่ อยากตายนักใช่ไหม เจียม ฉันไปก่อนล่ะ ดีมากเลยพวกเรา พี่ใหญ่เขาทำได้ดีมากเลย ใช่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 